ก่อนหน้านี้ทำไมถึงติดต่อขอความช่วยเหลือในเรื่องของอ่าทุนแล้วก็อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้กับคุณป้าครับ
เพราะว่านานมาแล้วเนาะดูแลครอบครัวนี้อยู่ พี่ชายเขาก็พิการ หลานสาวก็พิการ
เขาไม่มีแค่มาแค่นี้
พิการก็เขาเกิดมาก็มีได้แค่เนี้ย แล้วนี่เขาก็สู้
ก่อนก่อนหน้านี้ได้มีหน่วยงานไหนลงมาช่วยบ้างไหมครับคุณป้า
มีเขาคนเดียว เขาคนเดียว
อาหารที่ที่พระราชทานอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราขับรถไป
โครงการน้ำพระทัย
ค่ะ ขับรถไปรับ
ครับ
ได้ค่ะได้
มา
ครับครับ
ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
ครับครับ
ได้เนาะ
ได้ได้ค่ะ
แล้วแล้ววีลแชร์เป็นไงได้ใช้ไหมวีลแชร์เนาะ
ได้ใช้ค่ะ
ใช้ค่ะ
คือตอนแรกเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปรับแล้วถ้าเกิดมันยังไงให้คนอื่นต่อ พอเขานั่งปุ๊บ หนูขอไว้ได้ไหม
ใจค่ะ ชื่นใจ
อ๋อครับครับ
พอเวลาไปไหนไปไหนก็ยัง
คือเขา
สะดวกนะครับอันนี้สำคัญเลยคือเรา
สะดวก
เขามอบแล้วเราก็มามอบจริงเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ใช้จริงด้วย
แขนข้างซ้ายใช่ไหมลูก
ข้างซ้าย
โอเค เดี๋ยวพี่ประสาน
ลอง search ลอง search ดูเนี่ย
จองคิวได้ แล้วเดี๋ยวพี่มารับไป นะ เดี๋ยวไปกับครูต้อยเดี๋ยวพี่มารับ
ครูต้อยไปด้วย
โอเคเนาะ
ก็เดี๋ยวนอกจากเรื่องแขนเทียมเรื่องทุนการศึกษาคุณลองดูจะดูเรื่องทุนการศึกษา
อืม ได้ครับ เดี๋ยวผมลองดูเรื่องทุนการศึกษาให้ด้วยนะ
ครับ
ขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ที่มามอบรถและถุงยังชีพให้นะคะ
เอ้ยเดี๋ยวโอ๊ตผล
ขอบคุณมากค่ะ ที่ไม่ลืมคนพิการ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลช็อกพอดีค่ะ
ก็คือน้องไม่เคยแพ้ยาอะไรมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะใช่ค่ะ เขาไม่ได้แพ้เลย แต่เขาแพ้แบบสะสม คือถ้าถ้าน้องหมดสติตั้งแต่อยู่บ้าน ถ้าเราตั้งสติไม่ดีแล้วน้องหมดสติแล้วเราไปส่งโรงพยาบาลก็คือจบเลย แม่บอกว่ารอรออย่างเดียวค่ะ รอ รอหัวใจ รอปลูกถ่ายหัวใจ
ครับวันนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้มา ลงพื้นที่แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ปุ๊กนะครับและน้องด้วยนะครับซึ่งน้องเขา มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับ ซึ่งวันนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ได้นำรถเข็นนะครับ แล้วก็ร่มเพื่อให้คุณแม่ปุ๊กเนี่ยสามารถประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็หารายได้เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลแล้วก็รักษาโรคหัวใจของน้องด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือเอ่อการดูแลครอบครัว เพราะว่าคุณแม่จะถนัดในเรื่องของการทำวุ้นกะทิ นะครับ และขนมต่างๆ คุณแม่สามารถ เอาขนมนะครับและของต่างๆเนี่ยไปเข็นในซอยต่างๆได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เอ่อให้ความเขาเรียกความยั่งยืนในการประกอบอาชีพของคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญนะครับ มาร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์ หรือสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ สามารถติดต่อข้อมูลต่างๆนะครับ ในเบอร์โทรศัพท์ สามารถประสานงานในช่องทางต่างๆ ได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนกันนะครับ